แค่แค่ตัวในส่วนของ PowerPoint เองเนี่ยก็ร้อยกว่าหน้าแล้วนะครับ ต้องขอขอบคุณทาง ไอ ซี ที นะครับ ที่เอื้อเฟื้อ คู่มือในการฝึกอบรมให้กับเรานะครับ ต้องออกตัวก่อนเลยว่า คู่มือนี้ผมไม่ได้ทำเองนะครับ ผมไป ดาวน์โหลดมาจากอินเทอร์เน็ตนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะให้เดี๋ยวจะลองหาโปรแกรมตัวนี้เนี่ยแต่ว่าที่มัน ที่มันดีแล้วก็ใช้งานได้ง่ายกว่านี้มาให้เรา นะครับ เช่นผมเลือกด้านบนนะครับ แล้วก็ทำการเทสีลงไปนะครับ สังเกตว่า นะครับ เราสามารถเอาภาพเนี่ยเข้ามาวางในส่วนของ บริเวณพื้นที่การทำงานของเราได้ อย่างนี้ครับ ได้ได้ไหมครับ เราขึ้นมาอย่างนี้ครับ ถ้าใส่ มากไปอาจจะดูบอดนะครับ เอาพอประมาณก็พอนะครับ เออเลือกที่มันดู